สวัสดีค่ะ พบกับลูกกวางรับแขกเช่นเคยค่ะ ไม่ได้เจอลูกกวางนานคิดถึงกันไหมคะ วันนี้นะคะเรามาดูลูกค้ารับรถนะคะ นี่เป็นคันนี้เลย Hino Vector นะคะ 500 344 แรงม้านะคะ ปี 64 ค่ะ นี่เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ เราเก็บงานให้สวยมาก ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ นี่ลูกค้ารับพร้อมหาง roll base เลยค่ะ เป็นหาง roll base นะคะ สวยมากค่ะ หัวและหางคันนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ตัดสดค่ะ แอบกระซิบนิดนึงว่าลูกค้าเป็นคนจีน เซลล์เราอ่ะพูดได้หลายภาษานะคะ ไม่ว่าจะจีนอังกฤษอะไรพูดได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นรถคันแรกของวันนี้เลยค่ะ นี่สวยมากยางนะคะ ยังล่องลึกอยู่ค่ะ สีกระทะล้อนะคะ ก็เก็บมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เราพ่นกันสนิมให้รอบคันเลยค่ะ สวยมากนี่มาดูเลยค่ะ สวยมากค่ะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ 9:09 น.พบกับลูกกวางรับแขกเช่นเคยค่ะ นี่วันนี้นะคะเรามารับรถนะคะเป็น Hino Vector นะคะ 344 แรงม้าปี 62 ค่ะ นี่คือคันแรกนะคะของวันนี้ค่ะ นี่สภาพสวยมาก 10 น็อตนะคะล้อนะคะยางลึกมากค่ะ สวยมากค่ะ นี่นะคะราวกั้นมอไซค์แล้วก็คัสซีนะคะ เราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้ว สวยมากค่ะ ไม่มีแตกหักเลยนะคะ นี่ค่ะ คันที่ 2 ของวันนี้ค่ะ เป็น Hino Vector นะคะ 500 นะคะ 344 แรงม้าปี 60 ค่ะ มาพร้อมกับหางพื้นเรียบค่ะ นี่เลย สวยๆเลยค่ะ นี่พามาชมเลยนะคะ นี่พ่นกันสนิมนะคะ เราพ่นให้เรียบร้อยนะคะพี่ขาแล้วก็หางนะคะ ก็คือเราเก็บงานที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือลูกค้าจากโคราชค่ะ ลูกค้าภาคอีสานนะคะ มาซื้อกับเราเยอะมากเลยค่ะพี่ขามาเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าของเรานะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้โหจังหวัดนครราชสีมาก็คือโคราช ลูกค้าโคราชของเราเยอะมากเลยนะคะพี่ขาอันนี้เดินทางมาจากโคราชกี่โมงคะพี่ขา
ครับ ออกมาประมาณตี 2
โอ้โหตี 2ลูกค้าของเราก็คือดีมากเลยอะค่ะ อันนี้คือเป็นรถคันแรกหรือว่าซื้อเพิ่มคะพี่
เป็นรถคันแรกครับ
ก็คือคันแรกนะคะ ลูกค้าก็คือไว้ใจให้กับทาง KUM ค่ะ แล้วเซลล์เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
บริการดีไหมคะ
บริการดีครับ
บริการดีประทับใจนะคะพี่ค่ะ
ครับผมใช่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขนเงินขนทองแล้วก็รวยๆนะคะพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้นะคะ KUM มาส่งมอบรถค่ะ นี่เป็นคันนี้เลยค่ะ 10 ล้อหัวลากนะคะ Hino QDR 500 ค่ะ ปี 55 นะคะ มาพร้อมกับห่างพื้นเรียบนะคะ ปี 52 ค่ะ ที่ทะเบียนนะคะกำลังติดทะเบียนให้นะคะ แล้วก็ช่างนะคะกำลังดูแลความเรียบร้อยให้นะคะ จะเป็นยังไงนั้นมาดูเลยค่ะ มาเลยค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปีชานะคะลูกค้ามาซื้อ 10 ล้อหัวลากค่ะ อันนี้เอาไปวิ่งงานประเภทไหนคะลูกค้าคะ
วิ่งตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือจะกลับเลยไหมคะ หรือว่าเอาไปวิ่งงานต่อคะ
ก็น่าจะวิ่งหลังสงกรานต์นะเอากลับบ้านก่อนใช่ครับ
อ๋อหลังสงกรานต์นะคะ แล้วเซลล์ล่ะคะบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับบริการดีครับผม
อันนี้ลูกค้าคือเห็นเราจากทางไหนคะลูกค้าคะ
แฟนติดต่อมาทางเซลล์ฮะ ก็น่าจะเป็นในเฟซบุ๊ก
อ๋อ อ๋อ Facebook นะคะติดตามเพจนะคะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ เพจใช่ครับผม
ค่ะ ยังไงขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะส่งมอบอีกหนึ่งคันค่ะ ยังไม่ถึงบ่ายเลยนะ เป็น 10 ล้อหัวลากนะคะ 345 แรงม้าปี 61 ค่ะ นี่สวยมาก เป็น 10 น็อตแล้วนะคะ สีกระทะล้อเราก็เก็บมาให้แล้วนี่เรากั้นมอไซค์พ่นกันสนิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงนะคะ ลูกค้าเป็นใครนะคะ ไปติดตามเลยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับลูกค้านะคะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณสุเมธนะคะค่ะ
ครับผม
อันนี้คือลูกค้ามาจากจังหวัดไหนคะ
ชลบุรีครับผม
อ๋อชลบุรีใกล้ๆเราเองเลยนะคะ อันนี้คือลูกค้าไปวิ่งงานประเภทไหนคะพี่ขา
วิ่งงานสายตู้เย็น
ตู้เย็นนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าเห็น KUM จากช่องทางไหนคะ
ทางเพจครับ
อ๋อทางเพจเลยนะคะอันนี้คือลูกค้าตามจากเพจเลยนะคะ
ใช่ครับ
คือลูกค้าค่ะ ประทับใจอะไรในตัว KUM คะ
ปกตินี่คือเคยติดตามอย่างเดียวยังไม่เคยเข้ามาซื้อนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นี้ก็จะซื้อจากทางโซนนครปฐมอันนี้ก็เห็นเซลล์รีวิวเนี่ยครับผมก็เลยเข้ามาดู
อ๋อประทับใจในตัวเซลล์นะคะ
ใช่ครับผมใช่
อันนี้คือเซลล์พี่ดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อ เซลล์พี่ดาคนสวยนะคะ ค่ะยังไงขอบคุณนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ